แม่ทำไมมีผมขาวเยอะเลย ไม่ได้การแล้วต้องย้อมแล้วนะ
ย้อมผมกลัวผมจะเสีย
ไม่ต้องห่วงเลยจ้า นี่หนูมีตัวช่วยดีๆ นี่เลยจ้า Bigen ยาย้อมผมพลังน้ำ สูตรอ่อนโยนไม่ทำลายเส้นผม
จริงหรือลูกยังไงเนี่ย
จริงสิจ้าตัวนี้เขาเป็นผงผสมสมุนไพร มีมะคำดีควายและสาหร่ายทะเล ไม่ทำลายเมลานินในเส้นผม ทำให้สีผมของเราเข้มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สีติดดีด้วยไม่ต้องย้อมผมบ่อยๆให้ผมเสียค่ะแม่ แล้วก็ไม่มีแอมโมเนียกลิ่นก็ไม่ฉุนด้วยนะ ใช้น้ำแทน developer ได้เลย ทำให้ไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ เส้นผมก็ยังนุ่มสลวยไม่แห้งเสียอีกด้วย
จ้าดีนะ แล้วใส่ยากไหมเนี่ย
ง่ายมากเลยจ้าแม่แค่ผสมผมย้อมผมกับน้ำเปล่า คนให้เข้ากันแล้วก็ป้ายบนเส้นผม ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วล้างออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า
อือดีๆ ไม่มีผมขาวแล้ว
เนี่ยนะ ถ้าย้อมแต่แรกก็จบแล้ว ดูสาวสวยขึ้นเยอะเลย
ถ้ามันย้อมง่ายขนาดนี้ รอบหน้าแม่ย้อมเองได้นะเนี่ย
แหมพอเป็นสาวแล้วไม่ต้องง้อลูกหลานเลยนะ
<laughs>